นำชาวบ้านมาช่วยกันเร่งเก็บไข่ผำภายในโรงเรือนแบบปิดนะครับพร้อมกับล้างไข่ผำให้สะอาดเตรียมส่งไข่ให้กับฟาร์มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือว่ามทสครับหลังจากรวมกลุ่มกันเริ่มเพาะเลี้ยงไข่ผำเมื่อหกเดือนก่อนนี่เองครับอยู่ที่สวนเกษตรบ้านหนองบัวศาลาหมู่สี่ตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองนครราชสีมาของนายนิพนธ์สินใหม่เป็นผู้ใหญ่บ้านหนองบัวศาลาหมู่สี่ครับตั้งใจเลี้ยงไข่ผำไว้เป็นตัวอย่างให้ลูกบ้านกันนะครับซึ่งมีมทสเนี่ยสนับสนุนเรื่องแม่พันธุ์ไข่ผำแล้วก็มาสอนความรู้วิธีเพาะเลี้ยงที่นี่เนี่ยจริงๆเคยเลี้ยงตั๊กแตนมาก่อนนะครับแต่เจอปัญหาแล้วก็ชาวบ้านเองไม่ค่อยให้ความร่วมมือกันเพราะว่าไม่อยากทำบาปเพราะว่าการทำตั๊กแตนให้อร่อยเนี่ยต้องทำแบบสดๆนะครับมทสก็เลยเห็นศักยภาพของวิสาหกิจชุมชนของหมู่บ้านแล้วก็เห็นว่ามีโรงเรือนเดิมยังว่างอยู่ก็เลยมาสอนการเพาะเลี้ยงไข่ผำกันไปครับอบรมไปสองครั้งซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็เห็นว่านี่เป็นแนวทางเป็นอาชีพที่ดีก็เลยลองทำให้ดูครับและก็มทสยังช่วยเรื่องการตลาดให้ด้วยนำผู้ซื้อกับผู้ประกอบการมาคุยกันทำให้มั่นใจว่า
อืมเราต้องใช้
ถ้าเลี้ยงได้ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับมีโปรตีนและความสะอาดมีตลาดรองรับอย่างแน่นอน
ไปทำความสะอาด
ที่สำคัญคือไม่ได้เป็นการทำบาปนะครับทำให้ชาวบ้านที่กังวลเรื่องนี้สามารถเข้ามาร่วมกันทำได้ตอนนี้ก็มีชาวบ้านนะครับมาร่วมมือสนใจเรียนรู้กันเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเห็นว่ามีรายได้ครับ
ครับเจ็ดวันถึงสิบวันเราเราเก็บผลผลิตได้เลยครับ เพราะเราก็คิดว่ายี่สิบโลอ่าสิบวันเนาะ เราก็มาคิดคำนวณเนาะตอนนี้เราก็ส่งเขาในราคาที่ อ่า มันต้องขยับได้อีกนะเนาะ
ครับ
อ่า
อืม
ก็
ตอนนี้เราขยายเป็นกี่บ่อแล้วครับปัจจุบัน
ปัจจุบันนี้ก็รวม ทั้งหมดก็ สิบสองบ่อ อ่าสิบสองบ่อ เดี๋ยวก็คงจะขยายอีก
เห็นว่าเราเตรียมที่จะวางแผนอีก
ครับพยายามวางแผนจะขยับเพิ่มอีกครับให้มันได้ตั้งเป้าอยากให้ได้ต่อครั้งสักห้าสิบโลนะครับ
ตอนนี้
ที่นี่แม้ว่าจะเริ่มเพาะเลี้ยงมาได้ประมาณหกเดือนแต่ก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่รอบแรกนะครับเนื่องจากมีสถานที่พร้อมคุณภาพน้ำก็ดีครับเก็บขายได้ทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันโดยไข่ผำสดนะครับถ้าขายส่งให้มทสเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบบาทแต่ว่าถ้านำไปขายปลีกจะได้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับซึ่งในอนาคตกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านบัวศาลาก็มีแผนจะแปรรูปไข่ผำเป็นผำอบแห้งเพื่อส่งให้ผู้ประกอบการที่ต้องการจำนวนมากเลยครับ แล้วก็มองว่าในอนาคตไข่ผำจะไปได้อีกได้ไกลเพราะว่าเอาไปแปรรูปเป็นอาหารนะครับได้หลากหลายอย่างเป็นอาหารเป็นยาผลิตภัณฑ์ต่างๆได้อีกเยอะตลาดก็ยังกว้างไกลอยู่ครับ